ผมยังไม่เฉลยนะว่าเป็นแกงอะไร นะครับแต่พาคุณผู้ชมไปบุกตลาดกันก่อนนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เป็นแกงนะ
เออ คนเหนือ คนเหนือรู้คนเหนือเห็นภาพนี้ร้องอ๋อแน่นอน
บางคนชอบก็จะชอบเลย
เออ
ส่วนใครที่ไม่ชอบ ก็อาจจะไม่ชอบไปเลยอ่ะ จะมีสองกลุ่มแบบนี้นะซึ่งผมเนี่ย ต้องยอมรับผมอยู่ประเภทที่2นะครับนี่คือแกงกระด้างครับความพิเศษคือไม่ได้แค่รสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่มันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาวัฒนธรรมการกินของชาวล้านนาที่เชื่อมโยงกันแกงกระด้างความโดดเด่นก็คือน้ำแกงมันจะไม่เป็นน้ำแต่จะเป็นลักษณะคล้ายกับวุ้นหรือว่าเจลลี่เนื่องจากอุณหภูมิที่ต่ำในฤดูหนาวเนี่ยจะทำให้เนื้อแกงเซ็ตตัวเป็นเจลาตินแบบจากธรรมชาตินะครับเวลากินเข้าไปก็จะได้เนื้อสัมผัสที่อร่อยแล้วก็มีความเฉพาะตัวไม่เหมือนกับแกงทั่วไปอย่างแน่นอนเนี่ยครับมันก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ถือว่าเป็นการใช้สภาพอากาศในช่วงนี้มาถนอมอาหารได้อีกทางหนึ่งนะครับ วัตถุดิบที่สำคัญของแกงกระด้างก็คือหัวหมูหรือว่าจะเป็นขาหมูก็ได้ก็จะมีไขมันมีคอลลาเจนพอนำมาต้มจนเปื่อยนำมาแกงเฉพาะเนื้อใส่แล้วก็ใส่พริกแกงต่างๆลงไปนะครับกับเครื่องแกงเสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยให้มันเย็นเซ็ตตัวมันก็จะกลายเป็นวุ้นแบบนี้นะครับการทำแกงกระด้างส่วนใหญ่ทำในช่วงค่ำแล้วก็ปล่อยให้แข็งในช่วงกลางคืนและเช้าอีกวันหนึ่งก็จะได้กินพอดีเลยครับ
เออ
ปีหนึ่งจะได้กินครั้งเดียว หน้าอื่นมันไม่เหมาะสม เพราะว่า
อืม
อากาศมันเย็นมันจะหนาวไม่แข็งตัว
อืม
จ้ะ
แกงกระด้างนี่ถ้าแปลตรงความหมายก็คือว่าแกงที่แข็งตัว
ใช่
อืม
อันนี้ของเรามันอยู่พื้นที่ข้างล่างเนาะต้องมีส่วนวุ้นผสมนิดหน่อย
อืม
ถ้าอยู่บนดอยถ้าอาหารหนาวอากาศหนาวจัดๆเขาก็ปล่อยทิ้งไว้มันก็จะแข็งตัวเอง
เออ
โดยที่ไม่ต้องใส่วุ้นก็ได้
ดูคุณผู้ชมในไลฟ์ Facebook ขออภัย YouTube จะค่อนข้างสนใจ
ค่ะ
ครับ
บางท่านบอกว่าคุณแม่ของผมเคยทำให้กินเมื่อก่อนนี้ด้วย
อืม
อืม
นะครับทีนี้แกงกระด้างเนี่ยอันนี้จะมี2สูตรด้วยกันนะครับมีสูตรพริกไทยที่เนื้อแกงจะออกมาเป็นสีขาวรสชาติกลมกล่อมแล้วก็สูตรพริกแกงก็คือขวามือนะครับก็จะออกมาเป็นสีออกเข้มๆหน่อยสีส้มๆแบบนี้นะครับรสชาติจะเข้มข้นจัดจ้านให้เลือกตามใจชอบช่วงนี้แกงกระด้างขายดีคนมาซื้อกันเยอะเพราะว่ามีราคาไม่แพงนะครับก็จะขายเพียงชิ้นละ30 บาทเท่านั้นเองนะครับแกงกระด้างผมเคยกินตอนเด็กนะครับ
อืม
เออ
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผมสักเท่าไหร่
อืม
รู้สึกว่ามันควรจะต้องเอาไปอุ่นแต่มันอุ่นไม่ได้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าลูกบ้านไหนเอาแกงกระด้างไปอุ่นเนี่ยคุณแม่ตีแน่ๆ
เออ
เพราะว่ามันจะหายไปเลยจากที่เซ็ตตัวมาทั้งคืน
เออ
มันก็จะกลายเป็นเหมือนซุปเหมือนแกงทั่วๆไปแบบนี้
เออ
ไม่เป็นแกงกระด้างแล้วนะครับ
เออ เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งคุณผู้ชมถ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยมันก็จะเข้ากันได้ดีนะคะแต่ว่าก็คือลองแค่ครั้งเดียวหลัง
อืม
ครับ
จากนั้นก็ไม่ได้ลองอีกเลย ก็น่าจะเป็นประเภทหลังประเภทเดียวกับคุณเชอสาร
เออ
อาจจะแบบว่าไปลองอย่างอื่นดีกว่าอาหารเหนือเขามีหลายชนิดไง
ครับ
ครับ
เออแต่ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะถ้าเกิดว่ายังหนาวอยู่ใครขึ้นไปภาคเหนือก็ไปลองให้รู้บ้างก็ได้จะได้รู้ว่า texture เหมือนที่คุณสิริมาคุณเชื้อสารบอกว่ากินแล้วมันไม่ได้เนี่ยอยู่ในประเภท2เป็นยังไงนะ
นี่
ลองให้รู้
คุณผู้ชมใน YouTube บอกว่าจริงๆหนาวแบบนี้ต้องจอผักกาดร้อนๆใช่ผมเห็นด้วยเลยอันนี้คือผมชอบมาก
เออ
จอผักกาดใส่กระดูกหมูโอ้โหแล้วร้อนๆนะเหมาะกับการกินในช่วงเช้าหน้าหนาวแบบนี้มากๆทีเดียว
คุณเชื้อสารคุณต้องพอได้แล้วเพราะตอนนี้หิวมากเลยอ่ะไม่
อืม
หิวนะ
ไหวแล้วแต่ละเมนูนะ
ครับ